สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถตู้ โตโยต้า Venturi ทุกท่านครับ วันนี้พามาฟัง ระบบ SQ ชุดใหญ่ ระดับเทพกันเลยครับ อันนี้เป็นงาน ปรับปรุงแก้ไข นะครับผมมาเปลี่ยน DSP ใหม่ แล้วก็เพิ่มฟอนต์
น้องอยากโกรธเคือง ก็คนทั้ง
เปลี่ยน power amp แล้วก็เปิดหน้าลำโพง ที่แผงประตู นะครับช่วยให้เสียงดีขึ้นมากครับ เสียงกลางเปิดโปร่งโล่งสบาย เดี๋ยวมาฟังเพลงกันครับ ชัดๆเพราะๆ
โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำ ใส่แดงคำคมคมเหลือง น้องอยากโกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไร ควันใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนา ที่จริงโซภางามตา บาดใจ แจ่มจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากขอไกล นางกลางกรุงไม่ไหว นี่ใจเปลี่ยนผันวันละหลายครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง บางก็ หลอกจัง พี่ยังรักจริงยิงชาวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริก อยากหยอกหยิกแม่ควันตา กลัวจะดำก็หาใจดำต่ำช้า มารยาเสียเมื่อไร ขอจับจอง เป็นคู่ครองน้องจะได้ไหม ช่วยตอบให้ชื่นใจ จะได้หาเงินทองไปแต่งงาน
อยากฝากถึงชาวเวนจูรี่ทุกท่านนะครับ ผมสามารถทำให้ คนนั่งทุกเบาะ ทั้ง ซ้ายขวาหน้าหลัง ฟังไพเราะ นุ่มนวลและละเอียดเสียงครบเท่ากันเลยครับ ด้วยการ คำนวณแล้วก็จูนเสียงในคอมพิวเตอร์ รวมทั้งสูตรเด็ด ที่ผมเชี่ยวชาญในการจูนเสียง ดี เอส พี ผมอยากฝากว่า ถ้าท่านติดไปแล้วไม่ถูกใจมาจ้างผมจูนเสียงก็ได้นะครับ หรือจะให้ปรับปรุงแก้ไขทั้งคันแบบคันนี้ก็ได้ครับ หวังว่าจะได้พบกัน ที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทนะครับ สวัสดีครับ